โอ้ยเนาะเป็นจุ่มเลยครับ
งามขนาดจ้ะ
ดอกใหญ่ๆรุ่นนี้นะเนาะสกอยเนาะ
ดอกสมบูรณ์เพิ่นจ้ะ ดอกสมบูรณ์เพิ่นก็สิใหญ่เนาะ
เห็ดผึ้งเลือดนี่ก็ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะสกอย
จ้า
มีแต่ดอกกำลังงามครับ
เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
เต็มตาเฮาแล้วเนาะสกอยมื้อนี้
จ้า
หมานเติบอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นตาเห็ดระโงกครับ
ตาเห็ดระโงกจ้ะ
ระโงกก็เกือบเต็มเนาะสกอย ตาเห็ดเผิ้งนี่เต็มไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มาพ้อกันในตอนเช้าๆแล้วพี่น้องบัดนี้
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะ จะพาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิมีเห็ดหยังให้เก็บแหน่ ไปเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งกันครับบัดนี้ ลุ้นเบิ่งกันยามเช้าครับ ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับพี่น้อง พิกัดเฮามื้อนี้บ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 12 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ ดอกแรกของเฮาครับพี่น้อง
ระโงกขาวจ้ะ
อยู่ข้างในอีกดอกหนึ่งเนาะ ออกนี่ข้างทางเลยพี่น้อง ขี่รถมาพ้อพอดีเนาะ
จ้า
รอบนี้เฮามาเดิกแหน่ครับ มาไต่เบิ่งเห็ดระโงกพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ ระโงกเหลืองพี่น้อง เริ่มหาลายออกคือกันเนาะ
จ้า
หมู่ออกก่อนออกรุ่นพี่น้อง ไข่ก็มีครับ ไข่เพิ่นก็หาลายขึ้นแล้วเนาะ
ที่ขึ้นแล้วจ้ะ เป็นเหลืองๆแน่แล้วเนาะ
ในข้างทางเลยพี่น้อง
ระโงกเหลืองจ้ะ เพิ่นกำลังสิโผล่เนาะ
กำลังสิขึ้น เมื่อวานเบิ่งอยู่เด้เนาะ
เมื่อวานบ่เห็นจ้ะ ฝนกำลังตกเช้าจ้ะพี่น้อง ดินหลายไง
มื้อนี้คุณกะปิมานำครับมื้อนี้ อู้ ตาแดงจึ่งขึ่งอยู่ครับ ดอกหนึ่ง ไข่เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง
ใกล้สิสวดแล้วจ้ะ
เพิ่นสิโผล่ขึ้นแล้วเนาะ
จ้ะ เปลือกเพิ่นบางแล้ว
เผิ้งแดงคามครับ
โอ้
แดงขาโคนขาเน่าเนาะ
จ้า โอ้ นี่นะดอกหนึ่ง
ดอกเพิ่นจนใหญ่คือกันเนาะ
จ้ะ
บ่ได้เลาะเบิ่ง สงสัยสิออกแต่รอบพุ้นเนาะ ซะกว่ารอบที่เฮาไปหาเห็ดบ้านบกพุ้นเนาะ
จ้า พาแต่ไปหาทางอื่นเนาะ นี่
รสชาติแกงแซ่บคือกันพี่น้อง
แซ่บจ้า
ขาโกนหม่องใดโกนๆ เน่าๆ เฮาก็ค่อยไปล้างออกเอาเนาะ
จ้า
พี่น้องดอกหนึ่ง
ตัวนี้แล้วเนาะ พอดีเนาะ
ไต่เห็ดระโงกไปนำ เบิ่งเห็ดเผิ้งไปนำล่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งค่อยสิหาอีกเทื่อรอบเช้าเนาะ
จ้า
ช่วงนี้สิไต่เบิ่งเห็ดระโงกก่อนครับ อยู่นี่อีกสองดอกครับ เป็นแดง แดงคามเนาะ
จ้า
แดงคาม แดงขาเน่าขาโกนนะพี่น้อง
ดอกเพิ่นได้ใหญ่จ้า
จักออกแต่เฮิงปานใดเนาะ ดอกเพิ่นจนใหญ่ครับ แต่ว่าฮ่มนี่ก็ออกบ่หลายเนาะ
จ้า
ระโงกเหลืองอีกพี่น้อง
กำลังสิอันนี้เนาะ
เพิ่นกำลังสิสวโผล่ขึ้นเนาะ
จ้า
กำลังปลูขึ้นพี่น้อง
มื้ออื่นมากะจูมจ้ะพี่น้อง กุ้งลงเนาะ
เลือดเผิ้งขาลายครับ
มื้อนี้มีแต่
ออกใหม่เด้นี่เนาะ
จ้า เห็ดกำลังเกิดใหม่จ้ะพี่น้อง
ดินเพิ่นซุ่มดีแฮงเนาะ เห็ดสิออกไปเรื่อยอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเนาะ จูมงามจังเลยเนาะ
กำลังงามเนาะ สิเกิดหว่างมื้อวานมื้อก่อนละจ้ะ มื้อนี้ก็ดอกพอดีงามเลยจ้ะ กำลังตะอ้อเลยเนาะ มีดอกหนึ่ง
ไข่เห็ดระโงกขาวครับ ระโงกขาวนี่เขาเบิ่งจั่งใดสาวก้อยถึงสิฮู้ คันบ่แน่ใจก็ผ่าดอกเบิ่งเนาะ
ผ่าดอกเบิ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิมีขาจ้ะ
พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นสิเป็นดอก เป็นดอกของเห็ดเนาะ
จ้า ดอกเพิ่นก็สิเบากว่ากันเนาะ เห็ดระโงกดอกสิหนักกว่าจ้ะ
เพิ่นสิหนักสิแน่นกว่าเนาะ ดอกก็สิน้อยๆ พี่น้อง ดอกเหลืองๆ คิ้วกลุ่มเลยเนาะ
เก็บขึ้นนี่คิ้วเลยจ้ะ คันเป็นเห็ดระโงก
ผ่าเบิ่งนี่เพิ่นสิคิ้วๆ ครับ
แต่ระโงกจ้ะ โงกขาวนะ
เป็นไข่เห็ดระโงกขาวพี่น้อง ของเคยเก็บแล้วครับ เก็บเห็ดเผิ้งไปนำครับ เผิ้งขาลายมีแต่ดอกงามๆ เนาะ
จ้า
เผิ้งขาลาย เผิ้งมดแอ เผิ้งเลือดแล้วครับ ระโงกเหลืองครับวันนี้ เพิ่นกำลังสิโผล่ขึ้นเนาะ
จ้า
กำลังเริ่มแล้วพี่น้อง
มีแต่ดอกกำลังงามจ้ะพี่น้อง
เป็นเงาเป็นเงาอยู่เนาะ
จ้า อู้ กำลังงามเนาะ บ่าวนัดมื้อนี้ มีแต่จุ่มจ้ะ
อยู่นี่อีกสองดอกครับ
ดอกน้อยเพิ่นก็มีเนาะ
ดอกน้อยเฮาก็ปกไว้ให้เขาเนาะสาวก้อย
จ้า อุ้ย มีแต่ตอแต่แอจ้ะพี่น้อง
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยพี่น้อง ดอกบ่ได้เฒ่าได้บานเลยเนาะ
จ้า
กำลังพอดีครับส่ำนี่
จุ่มพอดีงามจ้าพี่น้อง บ่น้อยบ่ใหญ่เกินไปจ้า มีแต่กำลังงามจ้ะพี่น้อง ดอกนี้บังต้นไม้เนาะ
ดอกได้หน่อยก็ปกไว้เนาะ
จ้า
ระโงกเหลืองอีกหมู่หนึ่งพี่น้อง
มีแต่งามๆ เนาะ
มีแต่กำลังสิโผล่ขึ้นเนาะ
จ้า
เอามาไต่ช่วงก่อนสิแจ้งนี่ก็ดีอย่างเนาะ พอดีครับ ช่วงเช้ามาก็โผล่พอดีเนาะ
สวดพอดีจ้ะ ช่วงเช้ามา เพิ่นก็สิเป็นจูมเนาะ
โอ้ยเนาะ เป็นจุ่มเลยครับ
งามขนาดจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ รุ่นนี้นะเนาะ สาวก้อยเนาะ
ดอกสมบูรณ์เพิ่นจ้ะ ดอกเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็สิใหญ่เนาะ
อันนี้เป็นไข่เพิ่นครับ
ไข่เพิ่นก็สิโผล่แล้วจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นเนาะ
เนาะ
หมู่เดียวกันแหละพี่น้อง เพิ่นหยับออกมาเนาะ
จ้า
มันอยู่ดอกเดียวเพิ่นก็สมบูรณ์ตัวละเนาะ
สมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ เอาละโงกขาวจ้าบัดนี้
ไข่เห็ดระโงกขาวครับ
ไข่เพิ่นสะอาดดีเนาะ
อยู่นี่ครับ อยู่นี่อีกสองจูมครับ อยู่นี่อีกจูมหนึ่งครับ เห็ดผึ้งเลือดนี่ก็ออกเป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะสาวก้อย
จ้า
มีแต่ดอกกำลังงามครับ
เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
บ่มีดอกเฒ่าเลยเนาะ
จ้า อยู่นี่อีกจ้า ผึ้งเลือดผึ้งขาลายจ้าพี่น้อง บ่ขมเด้อจ้านี่ แกงแซ่บคือกันจ้า แต่ดอกพอดีงามเนาะ ดอกบานเพิ่นจ้ะ แต่ว่าบานงามเนาะ
สองจูมครับ
ดอกเพิ่นสะอาดดีแฮงจ้ะ
ใบตองโปกเพิ่นไว้เนาะ
จ้า
โอ้ยเนาะ
จูมใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
ได้จูมส่ำนี้ของงามครับ ทางหน้าเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง เห็นแต่ดอกเพิ่นขาวๆ ครับ
ทางเงาใหม่จ้ะ พี่น้อง
จูมใหญ่แฮงเนาะ
จูมเพิ่นปาด
เต็มมือเลยพี่น้อง จูมจังซี่เก็บเต็มไม้เต็มมือเนาะสาวก้อย
จ้า มีอีกจูมหนึ่งจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะ อยู่นี่จูมเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ จูมน้อยๆ จ้ะ ว่ามันเห็ดระโงกเหลือง
ข้างหน้าเพิ่นอีกสองจูมครับ
เอาระโงกเหลืองจ้ะ
หัวหน้าเพิ่นบ่เนาะออกก่อนเนาะ
อู้เนาะ
อยู่นี่สองจูมครับ อยู่นี่อีกสองจูมครับ สองจูมครับ โอ้ จูมนี่งามแฮงเนาะ
ยาวดีแฮงจ้ะ
ขายาวๆ ครับ
จูมน้อยเพิ่นจ้ะ
ผึ้งแดงคามครับ
ขาตันดีแฮงจ้ะ ดอกจุ่มนี้ก็ดีเนาะ
นี่พี่น้อง กะต่าเห็ดเผิ้งเฮาเนาะ
ตาเห็ดเผิ้งจ้ะ
เอากะต่าใหญ่มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ ว่าสิได้เต็มตาบ่ ไข่เห็ดระโงกครับ
ไข่ใหญ่แฮงจ้ะ
แม่นอยู่บ่สาวก้อย
แม่นจ้ะ
มันเป็นแนวนี้แม่นเนาะ
จ้า
เพิ่นสิโผล่ขึ้นแล้วพี่น้อง
ได้แล้วจ้า
ปวกกินขาเพิ่นเนาะ ระโงกเหลืองครับ
จูมหนึ่งจ้ะ สามจูมเนาะ
นี่ครับ เคิ่งตาแล้วเนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า
เป็นเห็ดระโงกเหลือง ระโงกขาวครับ ลุ้นเบิ่งนำกันไปเรื่อยครับ ปีไปขวดหยังนะ หาหม่องนอนนะครับบัดนี้ เผิ้งม่อง เผิ้งน้ำอ้อยครับ
เผิ้งน้ำอ้อยจ้าพี่น้อง
น้ำอ้อยก็ออกคือกันเนาะ
จ้า
มีแต่จูมคือกันครับ
มีแต่งามๆ เนาะ กำลังงามเลยจ้ะ
แกงหวานครับ เห็ดเผิ้งม่อง ระโงกเหลืองหมู่หนึ่งครับอยู่นี่
หมู่นี้ออกหลายดอกเติบจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยสะอาดคือเห็ดระโงกขาวปานใดเนาะ
ค่อยไปล้างน้ำทำความสะอาดออกอีกครับ แต่ว่าเฮาก็ขูดขูดออกไปนำเนาะ
จ้า
เพิ่นสิบ่ได้เปื้อนหมู่เพิ่นพี่น้อง กันบ่ขูดขาขูดดินออกนี่ ดอกบ่งามครับ ดอกเปื้อนดิน
มันเพิ่นเกิดในหลุมคือเก่านี่นะจ๊ะ มีหลายดอกเติบเนาะ
อยู่นี่อีกหมู่หนึ่งครับ ยับออกมาบ่ไกลกันแฮงเนาะ
หมู่เดียวกัน
มันสิเป็นหมู่เดียวกันบ่จักเนาะสาวก้อย ดอกเพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะ
จ้า
เห็ดระโงกเหลืองก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ลางหมู่ก็สมบูรณ์ก็ดอกใหญ่อยู่เนาะ
จ้า
ส่วนมากก็สิมีแต่ดอกน้อยๆล่ะพี่น้อง อยู่นี่อีกสามดอกครับ มีแต่งามเนาะ
กำลังงามๆ เนาะ
เพิ่นกำลังโผล่ขึ้นครับ อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ
จุ่มงามๆ เลยจ้ะ
จุ่มจั่งซี้ของงามเนาะ
ยาวขนาดนั้น
ขายาวๆ ครับ
บ่เปื้อนเลยเนาะ
สองจุ่มครับที่นี่ มีแต่กำลังงามเลยเนาะมื้อนี้
จ้า
คนกะปิ อยู่นี่อีกสองครับ
โอ้ย ขาเพิ่น
ปวกกินเนาะ อยู่พี้ดอกหนึ่งครับ อยู่นี่อีกสี่จุ่มพี่น้อง
กำลังงามเลยเนาะ ระโงกขาวจ้ะ
เริ่มแจ้งแล้วเนาะ
จ้ะ
เริ่มมีเสียงรถพี่น้องเพิ่นมาแล้วครับ ผึ้งเลือดผึ้งขาลายครับ
มีแต่ดอกตกออกกำลังงามเนาะ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เนาะ
จ้ะ โอ้ยพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
เห็ดระโงกเหลืองเลยนี่จ้ะ
โอ้ย ซ้ำก็ระโงกขาวเลยเนาะดอกนี้เนาะ
จ้า
ดอกมันสมบูรณ์ครับ
อู้ ดอกใหญ่แฮงเนาะ
เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง ตี 5 กว่าแล้วเนาะ ฟ้ากำลังสลัวสลัวครับ
ปีจะกัดเห็ด
คุณปีสิเก็บซอยบ่คุณปี สิไปเหยียบเห็ดหมุ่นเด้อ
หมุ่นนะเนาะ นะบอกนะ มีแต่อันจุ่มใหญ่ๆ เนาะ ดอกสมบูรณ์ขนาดเลยจ้ะ อุ้ย เห็ดระโงกเหลืองไงนี่
ถ้าเบิ่งรอบตอนแจ้งอีกเทื่อพี่น้อง ตอนแจ้งสิหมานบ่เนาะ
จ้ะ
นี่ครับ ที่เฮาไต่ยามมื้อคืนพี่น้อง มาบางประมาณตี 3 นี่เนาะ
จ้ะ
ตี 3 สิตี 4 นะพี่น้อง หมานเติบอยู่พี่น้อง เกือบเต็มตาเฮาครับ เห็ดระโงก มีแต่จูมกำลังงามเนาะ
3 เกือบ 4 โลอยู่ดอกจ้าในนี้
ลุ้นกันเบิ่งยามเช้าบัดนี้พี่น้อง ฟ้าเริ่มแจ้งออกมาแล้วครับ จูมงามแฮงพี่น้อง อุ้ยเนาะ จูมรุ่นนี้เด้อละพี่น้อง กำลังงามครับ
ใหญ่ๆ เลยจ้ะ
อยู่นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง
ผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ดอกกำลังงามเนาะ กำลังพอดีกินจ้ะ อุ้ย ขาเพิ่น
ขาใหญ่ๆ เนาะ
จ้า
ขาสมบูรณ์ครับ
มีแต่ดอกงามๆ เนาะมื้อนี้
บ่ทันมีบานเลยเนาะ
จ้า
มีแต่ดอกงามๆ เนาะ สาวก้อยมื้อนี้
จ้า
บ่มีบานเลยพี่น้อง
มีแต่จูมงามๆ จ้ะ สองดอกพุ่นตอนบ่าวนัด พอดีงามเนาะ
เสร็จแล้วสาวก้อยในตาเฮา
นี่จ้ะ ตาเห็ดผึ้ง
ตาเห็ดผึ้ง สิเคิ่งตาเนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดมีแต่ดอกจูมครับมื้อนี้ อุ้ยเนาะ ขา
ป๊าดพี่น้อง
ขาสมบูรณ์ ขาใหญ่แฮงพี่น้อง
เห็ดอิ่มน้ำเนาะ
โอ้ย ดอกใดน้อยเฮาก็ปกไว้เนาะ
จ้า
ไข่เห็ดระโงกขาวครับ เมื่อคืนก็มาอยู่เนาะ หากบ่เห็นครับ ยุงหลายเนาะสาวก้อย
เช้ามายุงหลายเนาะ
หมู่เดียวกันครับ ตาเห็ดระโงกเฮาพี่น้อง เกือบเต็มเนาะสาวก้อย
จ้า
อีกบ่หลายก็เต็มครับ เลาะลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง เทื่อฟลุกเทื่อหมานไปพ้อจักหมู่ใหญ่ๆ เนาะ
จ้า
ระโงกเหลืองครับ สองจูมเนาะ
จ้า จูม
จูมนั่น
ลงไปเลยแท้เนาะ เปื้อนกับเปื้อนมัน
<laughs> ขี้ดินเต็มอยู่ครับ
ขี้ดินหลายแฮงจ้ะ
บ่ขูดออกเพิ่นก็สิเปื้อนหมู่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
เป็นเห็ดบ่งามครับ เปื้อนขี้ดิน
ลูบแต่เห็ดหลายมื้อจนอันนี้เนาะ
ต้องเอาผ้ามาเช็ดนำเนาะ อันนี้หมู่เพิ่นพี่น้อง
ใบไม้บังน้อยหนึ่งจ้ะ
ลางเทื่อยามมื้อคืนก็บ่เห็นเนาะ
จ้ะ
มายามมื้อเช้าเพิ่นโผล่ขึ้นพี่น้อง จุ่มงามๆ อีกแล้วพี่น้อง เพิ่นออกในป่าพี่น้อง ผึ้งเลือดงวดนี้ออกหลายเนาะสาวก้อย
จ้ะ
พี่น้องเพิ่นมาก็ได้กันเกือบเต็มตาเนาะ สามสี่คนครับ
ดอกมีแต่ดอกงามๆเนาะ
ดอกก็บ่มีดอกบานพี่น้อง มีแต่กำลังงามครับ บ่มีดอกเฒ่าดอกอันนี้เลยเนาะสาวก้อย
จ้า
แต่เราก็ยังเห็นอยู่ทางใน พี้เด้อสาวก้อย
อยู่ในอุ่มเนาะ
ดอกในพุ่มไม้ครับ เต็มตาเฮาแล้วเนาะสาวก้อยมื้อนี้
จ้า
หมานเติบอยู่พี่น้อง อันนี้เป็นตาเห็ดระโงกครับ
ตาเห็ดระโงกจ้ะ
ระโงกก็เกือบเต็มเนาะสาวก้อย ตาเห็ดเผิ้งนี่เต็มไปแล้วครับ ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ ไปยังคันเบิดทุกหม่องเนาะ
จ้า
ไปเลาะเบิ่งให้เบิดทุกหม่องกันครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง
หมานแฮงเนาะสาวก้อย
หมานคักสุดยอดเลยจ้ะมื้อนี้
อันนี้เป็นตาเห็ดเผิ้งครับ
เป็นเห็ดเผิ้งรวมเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดกำลังเกิดจ้ะ ส่วนตานี่เป็นเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง ก็เก็บใส่ถุงไว้เนาะ
กันเพิ่นบานเนาะ
จ้า เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดมื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 12 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 65 จ้า มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานแฮงพี่น้อง เห็ดระโงกก็ได้ตาหนึ่งเนาะ
จ้า
เห็ดเผิ้งรวมก็ตาหนึ่งครับ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านกันครับ สวัสดีครับ